สี่สิบบาทนางสาวสุดาบันคำตัน สมุทรปราการสองร้อยสามสิบบาทบริษัท ในบีบีพัฒจำกัดสมุทรปราการสี่ร้อยยี่สิบบาทก็ขอ อนุโมทนาสาธุนะครับ ในภูมิรินทร์พันวิไลกรุงเทพหนึ่งร้อยบาทนางพรณภาพันวิไลกรุงเทพหนึ่งร้อยบาท เด็กหญิงสมุทรปราการหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับ ก็ขออ้างเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในวัดพระธาตุลำปางหลวงมีองค์พระธาตุลำปางหลวง องค์พระแก้วมรกตดอนเตานะครับจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ที่ได้ทำบุญซื้อที่ดินถวายวัดพระธาตุลำปางหลวงครั้งนี้จงประสบ แต่ความสุขความเจริญเพื่ออยู่ดีมีสุขทางวัดพระธาตุลำปางหลวงในการซื้อที่ดินเพื่อสร้างถนน สร้างลานจอดรถยนต์ครั้งนี้ฉะนั้นท่านใดที่จะมาร่วมทำบุญ กับทางวัดพระธาตุลำปางหลวงในการซื้อ ฉะนั้นท่านที่จะทำบุญก็ขอเชิญเลยนะครับ องค์พระธาตุลำปางหลวงนี้กล่าวตามตำนานของล้านนานะครับก็กล่าวว่าเป็นองค์พระธาตุประจำปีเกิดปีฉลู เป็นองค์พระธาตุที่บรรจุพระเกศาพระนาธาตุข้างขวา พระสอลำคอด้านหน้าด้านหลัง ซึ่งองค์ปัจจุบันที่เราเห็นอยู่นี้สร้างเมื่อพศกับองค์พระธาตุลำปางหลวง จะได้ถวายกับเทวดาที่รักษาองค์พระธาตุลำปางหลวง พระป่าลอยฟ้าถวายเวลาห้าโมงเย็นนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับสุดท้ายของการทำบุญถวายพระป่าลอยฟ้าฉะนั้นเมื่อท่านมาถึงแล้ว ก็ขอเชิญนะครับที่นะครับก็ขอเชิญนะครับ ป่าลอยฟ้านะครับก็นำ อธิษฐานไปทาง ก็ติดเงินไว้ ที่ ท่านก็จะเป็นปัจจัย ของพระป่าลอยฟ้าที่เราจะได้ถวายกับองค์พระธาตุและสำหรับที่เป็นด้านตะวันออกนั้นก็เป็นการทำบุญถวายผ้าห่มองค์พระธาตุนะครับผ้าห่มนี้เราจะได้ถวายเป็นพุทธบูชากับองค์พระธาตุลำปางธาตุก็ขอเชิญนะครับเขียนชื่อ นามสกุลไว้ที่ผ้าห่มจัดเสร็จแล้วก็บริจาคเงิน ได้ที่ตู้รับบริจาคนะครับ การเขียนชื่อนามสกุลไว้ที่ผ้าห่มนั้นจะเขียน กี่ชื่อนะครับท่านก็สามารถเขียนได้เขียนเสร็จแล้วบริจาคเงินได้ที่ตู้รับบริจาคก็ขอเชิญนะครับสำหรับ สำหรับท่านที่จะทำ จันทบุรีนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทและก็พรเพชรสัตบูรณ์
ได้แล้วสองเหรียญ
บุรีหกสิบบาท ได้ปัจจัยทางธนาคารครับที่จะเป็น ขอแต่ความสุขความเจริญอยู่ดีมีสุขมีอายุมั่นยืนยาวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับมั่งมีสีสุข ร่ำรวยเงินทอง พระธาตุลำปางหลวง ถ้าหาก อธิษฐานเสร็จจิต หมายถึงอะไรพระธาตุ ของท่านก็จะเป็นปัจจัย การของพระป่าลอย เดี๋ยวแป๊บนึง ก็ขอเชิญนะครับ ตามแต่ศรัทธาบริจาคก็ขอเชิญนะครับ
ไปพี่มาเสร็จยัง
ยืนยืนยืนอยู่นี่ได้ไหม ยืนดี ป้าปุ๋ยอยู่นี่ มันไม่สวย